พระคำของพระเจ้าในเช้าวันใหม่ พระธรรมหนึ่งพงศ์กษัตริย์ บทที่เก้า พระเจ้าทรงปรากฏต่อซาโลมอนครั้งที่สอง ต่อมาเมื่อซาโลมอนทรงสร้างพระนิเวศของพระยาเวห์ และพระราชวังของกษัตริย์ รวมทั้งทุกสิ่งที่ซาโลมอนมีพระประสงค์จะสร้างนั้นสำเร็จแล้ว พระยาเวห์ทรงปรากฏแก่ซาโลมอนเป็นครั้งที่สอง เหมือนอย่างที่ทรงปรากฏแก่ท่านที่เมืองกิเบโอน และพระยาเวห์ตรัสกับท่านว่า เราได้ยินคำอธิษฐานและคำวิงวอนของเจ้า ซึ่งเจ้าได้อ้อนวอนเรานั้นแล้ว เราได้ทำนิเวศนี้ ซึ่งเจ้าได้สร้างไว้ให้บริสุทธิ์ และได้ใส่นามของเราไว้ที่นั่นเป็นนิจ ตาของเราและใจของเราจะอยู่ที่นั่นตลอดไป และส่วนเจ้า ถ้าเจ้าดำเนินต่อหน้าเรา เหมือนอย่างดาวิดบิดาของเจ้าดำเนิน ด้วยใจซื่อสัตย์ และด้วยความเที่ยงธรรม และทำทุกอย่างตามที่เราได้บัญชาเจ้าไว้ อีกทั้งรักษากฎเกณฑ์และกฎหมายของเรา แล้วเราจะสถาปนาราชบัลลังก์ของเจ้าเหนืออิสราเอลเป็นนิจ ดังที่เราได้กล่าวกับดาวิดบิดาของเจ้าว่า เจ้าจะไม่ขาดทายาทที่จะนั่งบนบัลลังก์แห่งอิสราเอล แต่ถ้าเจ้าทั้งหลายหรือลูกหลานหันไปจากการติดตามเรา และไม่ได้รักษาบัญญัติและกฎเกณฑ์ของเรา ซึ่งเราได้ตั้งไว้ต่อหน้าพวกเจ้า แต่ไปปรนนิบัติพระอื่นๆ และนมัสการพระเหล่านั้น แล้วเราจะตัดอิสราเอลออกเสีย จากแผ่นดินซึ่งเราได้ให้แก่พวกเขา และเราจะเหวี่ยงนิเวศซึ่งเราทำให้บริสุทธิ์เพื่อนามของเรา ไปจากสายตาของเรา และอิสราเอลจะเป็นคำเปรียบเปรย และเป็นขี้ปากในหมู่ชนชาติทั้งหลาย และนิเวศนี้จะกลายเป็นกองสิ่งปลักหักพัง ทุกคนที่ผ่านไปจะประหลาดใจ และจะเยาะเย้ยและกล่าวว่า ทำไมพระยาเวห์จึงทรงทำเช่นนี้แก่แผ่นดินนี้ และพระนิเวศนี้ แล้วพวกเขาจะตอบว่า เพราะเขาทั้งหลายละทิ้งพระยาเวห์พระเจ้าของเขา ผู้ทรงนำบรรพบุรุษของเขา ออกจากแผ่นดินอียิปต์ และไปยึดถือพระอื่น อีกทั้งนมัสการและปรนนิบัติพระเหล่านั้น เพราะฉะนั้น พระยาเวห์ทรงนำเหตุร้ายทั้งหมดนี้มาเหนือเขาทั้งหลาย